สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ ข้อเหวี่ยงลูกค้านะครับผมตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงของ ดีมซุปเปอร์คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก้านงอมาเลยเห็นไหมครับ รถเดิมๆก็แรงได้ครับผมแถวบ้านน้ำท่วมนะครับลงน้ำไปก้านงอแบบนี้เลยนะครับผม ก็ลูกค้าเอามาเปลี่ยนนะครับผมมาเปลี่ยนก้าน นะครับตัวนี้ ลูกค้าบอกว่า พี่ครับ ช่วยหาก้านใส่ให้ผมหน่อยครับรถก้านงอผมไปมาทุกร้านแล้วครับ ไม่มีก้านขายเลยครับเขาบอกว่ายังไม่มีผลิตออกมาครับผมก้านสูบรุ่นนี้ นะครับผมก็ลูกค้าบอกว่า ถ้าเกิดซื้อต้องซื้อยกเบิกข้อเลยครับผมแล้วผมเสียดายอ่ะอย่างอื่นยังดีหมดเลย นะครับแค่ก้านสูบงออย่างเดียวนะครับผม อันนี้ลูกค้าก็ เอามาให้เปลี่ยนนะครับผมผมบอกว่าได้เลย มาตอนเช้าแล้วพรุ่งนี้มาเอาได้หรือว่าบ่ายๆมาเอาได้ครับนะครับผมก็จัดการนะครับผมนี่ครับ ไปหาก้านในร้านนะครับผม อ่าในโกดังอะไหล่ผมนะครับอ้าวสรุปว่ามีนะครับผมนี่ครับ มีอยู่เป็นปีแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจัดการนะครับ อ่าอัดออกแล้วอัดเข้าได้เลยนะครับผมเดี๋ยว มาดูโกดังก้านสูบผมก่อนนี่ครับ อ่าโกดังก้านสูบก็อยู่ในร้านนี่แหละนะครับผมเนี่ยครับเข้าไปดูอ้าวโหก้านสูบนะครับมีทุกยี่ห้อเลย นะครับผมก็ใครสนใจส่งมาได้นะครับผม ก้านสูบนะครับรถทุกยี่ห้อทุกรุ่นเลยนะครับที่มีใช้ในเมืองไทย นะครับตัวนี้ก็จัดให้นะครับผมตามสั่งนะครับมารับได้เลยนะครับผมเปลี่ยนก้านสูบอย่างเดียว นะครับเสื้อลูกก็มีนะครับผมลูกสูบก็มีครบทุกไซส์เลย มาเดี๋ยวเรามาอัดข้อเหวี่ยงกันต่อเลยครับ ของใครนะครับที่ก้านสูบ งอคดขาดนะครับนี่ ข้อเหวี่ยงใช้ได้เกลียวดีไม่ต้องไปทิ้งนะครับผมส่งมาเปลี่ยนก้านได้นะครับที่โรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีมีก้านสูบทุกรุ่นทุกขนาดนะครับผมอ่า ยกเว้นรถต่างดาว นะครับที่ใช้นอกโลก นะครับผมที่นี่ไม่มีแน่นอนนะครับก้านสูบอันนั้นแต่ ก้านสูบรถที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย นะครับมีทุกรุ่นเลยนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวเราอัดให้เลยนะครับผม อัดก้านให้ด้วยนะครับผมส่งแต่ข้อเหวี่ยงมานะครับ อะไรไม่ต้องเอามานะครับลูกสูบก้านสูบมีทุกรุ่นนะครับไม่มีรุ่นไหนเดี๋ยวแปลงได้หมดเลยนะครับผม อ่า อัดออกก่อนนะครับ นี่ นะครับน้ำเข้าล็อกเลยนะครับ อ่ะออกแล้วหนึ่งข้าง เหลือหนึ่งข้างนะครับ อ่าเหลือหนึ่งข้าง แน่น ตัวนี้นะครับผมสลักก้านสูบนะครับ ขนาดของมันอยู่ที่สิบสองมิลนะครับปลายก้านนะครับ สิบสองมิลอ่า ส่วนสลักล่างนะครับสลักล่าง เท่าเวฟทั่วไปนะครับผมเท่าเวฟทั่วไป นี่ เอาสลักมาวัดดูนะครับผม สลักล่างนะเท่ากับเวฟทั่วไปนะครับ นี่คือสลักเวฟทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาสลักออก เอาสลักของมันออก นะครับ นี่เอาสลักของมันออกนะ แล้วสลักเวฟใส่ เข้าไป นะครับ นี่เข้ากันได้เลยเห็นไหม อ่าสลักล่างเท่ากันนะครับผม ส่วนสลักบนนะครับเล็กกว่าหนึ่งมิลนะครับผมอ่า ตัวนี้ลูกค้าก็ต้องการเอาไปใส่ลูกเดิมนะครับลูกเดิม เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนก้านให้ลูกค้านะครับเป็นรุ่นอื่นนะครับเราก็ใส่ก้านรุ่นเดิมไป นะครับลูกค้าจะได้ไปประกอบแบบเดิมๆได้นะครับ ก็นี่หน้าตาข้อเหวี่ยงของเขาเป็นแบบนี้นะครับ มีรูน้ำมันก็อัดเข้าไปนะครับ ไม่ถึง ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ อัดเปลี่ยนก้านนะครับผม ไม่ถึงสิบนาทีก็สามารถ เสร็จแล้วก็รับกลับบ้านได้แล้วนะครับผม จะพูดง่ายๆเลยว่า อัดก้านสูบนะครับเปลี่ยนก้านสูบนะครับ ที่นี่นะครับ ก็ ค่อนข้างจะเร็วเร็วพอสมควรเลยนะครับทำไวครับแป๊บเดียวเพราะว่ามันทำง่ายนะครับผมแต่ถ้าเป็นยืดนะครับ ยืดสลักยืด ถาวรนะครับมันก็จะทำยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องขึ้นเครื่องกลึงแต่ถ้าเปลี่ยนก้านอย่างเดียวเนี่ย ของผมเนี่ยเปลี่ยนก้านเร็วกว่าเปลี่ยนยางรถเชื่อผมไหมอ่าใครที่ว่าเปลี่ยนยางรถไวๆนะครับ มานั่งถอดล้องัดยางเติมลมนะครับผมเปลี่ยนก้านเสร็จไวกว่านะครับผม อ่าเปลี่ยนก้านสูบไวกว่าเปลี่ยนยางรถนะครับ จะช้าก็ช้าตอนผ่าเครื่องนะครับผมผ่าเครื่องอ่ะแต่ถ้าได้ข้อเหวี่ยงออกมาแบบนี้แล้วนะ แป๊บเดียวเสร็จนะครับผมเออ ก็อัดเข้าไปนะครับผมนี่ วิธีอัดก็ดูให้ตรงนะครับ อ่าแต่ว่าผมอัดก็อัดมาหลายปีแล้วข้อเหวี่ยงนะครับ นี่อัดก้านล็อกเลยเห็นไหมก้านล็อกเลย ก้านไม่หมุนเลยนะครับ อัดแบบนี้นะครับก้านล็อกไปเลยอ่าแล้วก็มาตั้งศูนย์กันครับ นี่ครับตั้งศูนย์ก่อน ข้อเหวี่ยงยังเบี้ยวอยู่นะครับผมเพราะว่าเราเพิ่งอัดมายังไม่ได้ทำการเคาะตั้งศูนย์นะครับ เราก็ดูมุมก่อนนะครับ อ่ะ เคาะไปหนึ่งครั้งนะครับ จากที่ก้านล็อกนะครับก้านลื่นแล้วตอนนี้นะครับผมนี่ครับ แต่ว่ายังไม่ตรงเห็นไหมยังกระดกอยู่ นี่ยังกระดกอยู่ กระดกเยอะด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ดูด้วยสายตาไปก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวนะครับเอาคร่าวๆคร่าวๆนะครับ เอาเกือบตรงอ่ะนะครับ ดูด้วยสายตาเกือบตรงอันนี้ก็ยังเวียงเวียงอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตั้งบนเครื่องกลึงอีกทีหนึ่งจะชัวร์ที่สุดแล้วนะครับผม หมุนดูเลยอ่ะ อ่า นะครับ นี้ก็ใกล้เคียง ใกล้เคียงนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้นะครับ ก็เคาะไปเคาะมาเคาะมาเคาะไปนี่แหละนะครับผม อันนี้ใกล้เคียงแล้วนะครับ เห็นไหม ซ้ายเนี่ยนิ่งแล้วนะครับ ปุ๊บซ้ายนิ่งมากเลยนะครับผม ขวานะครับ ขวาก็ใกล้นิ่งมากนะครับทีนี้ไปดูเป็นเครื่องกลึงกันดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวมาดูเข็มกันนะครับ นี่ครับคือแบบว่าเหวี่ยงแบบไม่มีอะไรประคองเลยนะ จับจับ จับปลายแขนฝั่งโน้นนะ แล้วก็มาอยู่ฝั่งนี้นะ ก็ยังโอเคอยู่นะครับผมถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ อ่าลองเลื่อนขึ้นมานะครับเห็นไหม พอเริ่มเข้ามาใกล้ตรงเนี้ย นะครับก็เริ่มนิ่งนะครับพอลงตรงนี้นะครับ มันก็จะแกว่งเยอะหน่อย ทำไมตั้งตรงนี้แกว่งรู้ไหมนี่ครับมันเป็นเส้น เดี๋ยวผมซูมให้นะครับเนี่ยครับ มันเป็นเส้นนะครับไอ้ตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้มันเป็นเส้นสักๆนะครับผม ขี้สนิมกินอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิด เราเลื่อนเข้าไปข้างใน เนี่ยครับก็ แกว่งไม่ถึงหนึ่งช่องอะครับ อ่า อันนี้มาปลายเลย นะครับ ปลายแทบกาไม่กระดิกเลยนะครับผมอ่า อ่าเดี๋ยวลองถอยออกก่อนถอยเข้าใหม่นะครับผมปื๊ดถอยเข้าใหม่นะครับ นี่ครับนี่ช่วงปลายนะ แต่ว่ามียันศูนย์อยู่เห็นไหมเดี๋ยวผมจะเอายันศูนย์ออก เดี๋ยวผมจะเอายันศูนย์ออกให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่ามันก็นะครับผม ไม่ได้ไม่ไม่ได้หนีอะไรมากมายนะครับผม ศูนย์มันนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับข้อเหวี่ยง ของเดิมมันจะตั้งง่ายนะครับ อันนี้ผมจับนี่เลยนะ จับนี่เลยนะปลายเลยนะตรงนี้มันก็ต้องสะบัดเป็นธรรมดาแต่ถ้าเรามีประคองลูกปืนอีกสักลูกลูกค้าไม่ได้ให้มานะให้อีกสักลูกหนึ่งวางตั้งนะโหนิ่งเป๊ะเลยอันนี้ที่มันสะบัดเพราะว่าแรงเหวี่ยงจากหัวเครื่องกลึงนะครับเพราะว่าจับ ให้ดูครับ จับ ปลายฝั่งจานไฟไว้อะครับนี่ ให้ข้อเหวี่ยงตั้งนิ่งแค่ไหนนะครับ ถ้าจับปลายตรงนี้ไว้นะครับมาเปิดเครื่องกลึงรอบแบบผมนะครับก็สะบัดอยู่ดีนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าโอเค นิ่งใช้ได้นะครับเพราะว่าตั้งจากตรงนู้นมานิ่งแล้วนะครับมาเช็คตรงนี้ดูอีกหน่อยหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับ เพราะว่าเข็มตัวนี้นะครับค่อนข้างจะแม่นยำนะครับโดนแค่นิดเดียวก็ ขยับแล้วนะครับผมไอ้เข็มตัวนี้นะครับเนี่ย เข้าไปนิดเดียวนะครับ เนี่ยครับหลายช่องเลยเห็นไหม อ่าถ้าเกิดว่ามันขยับแบบนี้นะ เนี่ยใช้ไม่ได้นะตั้งใหม่เลยแต่ถ้ามันขยับอยู่แบบนิดเดียวเนี่ยครึ่งช่องเนี่ย ถือว่าใช้ได้นิ่งนะครับผม อันนี้ก็ใครสนใจก็ส่งข้อเหวี่ยงมาเปลี่ยนก้านได้นะครับผมสิบห้าทีก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแบบนี้นะครับ